เช้านี้แม้ว่าพลายศักดิ์สุรินทร์จะสดชื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่าปัญหาหลักๆก็คือขาข้างซ้ายค่ะ เหยียดตึงแล้วก็ยังงอไม่ได้ เป็นอาการบาดเจ็บหลักที่ทีมสัตวแพทย์ต้องรีบรักษานะคะ คาดว่าต้องใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า วันตรวจสอบโดยละเอียด และเจาะเจาะเลือดไปวินิจฉัยโรคด้วย ผู้อำนวยการสถาบันคชบาลแห่งชาติจังหวัดลำปางบอกว่าวันนี้พลายศักดิ์สุรินทร์สดชื่นขึ้นกินอาหารได้มากขึ้น ขับถ่ายปกติ ภาพรวมถือว่าดี ซึ่งทีมสัตวแพทย์จะเริ่มตรวจสอบอาการ และเข้าสู่กระบวนการกักโรคตามมาตรฐานของกรมปศุสัตว์ค่ะ และยังคงขอความร่วมมือสื่อมวลชนและประชาชนห้ามรบกวนนะคะ โดยจะรายงานอาการและความคืบหน้าผ่านทางเพจ Facebook ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและอีกเพจหนึ่งที่สามารถเข้าไปติดตามพลายศักดิ์สุรินทร์ได้ก็คือเพจสถาบันคชบาลแห่งชาติจังหวัดลำปาง และติดตามได้ผ่านกล้องวงจรปิดค่ะ มีภาพวงจรปิดภายในอาคารกัลยาสถาบันคชบาลแห่งชาติจังหวัดลำปางค่ะ
ก็ขอ พี่ๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ประชาชน กรุณาอย่าอย่าอย่ามารบกวนน้องนะครับเราจะทำตามมาตรการทุกประการครับ แล้วก็ สามารถที่จะ ดูน้องได้ในไลฟ์สดของ ช่องของกรมอุทยานและก็ของสถาบันคชบาลนะครับ แล้วก็เราจะมีกล้องวงจรปิดถ่ายทอดให้ให้ดูที่อาคารกัลยานะครับ
พอไปอยู่ที่ลำปางแล้วนะครับตอนนี้ควานช้างเขาต้องฝึกภาษาเหนือและสอนน้องอู้กำเมืองแล้วครับตอนนี้เป็นช้างสามภาษาแล้วนะอยู่ศรีลังกาภาษาหนึ่งควานช้างไทยที่ไปที่โน่นซ้อมภาษากลางภาษาไทยกลางให้แล้ววันนี้ต้องเริ่มซ้อมภาษาถิ่นครับควานช้างบอกว่าพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยอยู่ที่ศรีลังกาจะเห็นว่ามีความเครียดบ้างนะครับแต่ตอนนี้ความเครียดนั้นหายไปอย่างชัดเจนครับ
อยู่ที่นี่สบายใจมากกว่านะผมมาดูนะครับน้องเขานอนเขาอะไรดีนะครับ
อืม อืม
กินยากินอะไรปกตินะ
ครับ
ครับ
ด้วยลักษณะเราไปดูแลน้องมาเป็นเป็นเป็นเดือนนะครับ
ครับ
ลักษณะส่วนตัวน้องเป็นยังไงบ้างครับมีนิสัยดุร้ายไหมหรือขี้เล่นหรืออะไรเงี้ย
ก็ ไม่ ไม่ไม่ค่อยดุร้ายเท่าไหร่นะครับ
อืม
ทรงๆนะครับแล้วก็บวกกับน้องเจ็บขาด้วยครับ
อืม อาการอาการป่วยของน้องที่เราที่เราสังเกตได้นะครับถ้าเป็นควานช้างเองน้องมีอาการป่วยอะไรบ้างครับเบื้องต้นที่เราเห็น
ตอนนี้ก็ขาครับไปขาขาเขาเดินเดินเดินปวดขาเจ็บขาขาเขาตึง
ที่มันเป็นห่วงใช่ไหม
ครับ
ตอนที่มาบนเครื่องเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นทุกคนเอาใจช่วยนะคะนายสัตวแพทย์สิทธิเดชมหาสาวังกุลที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสัตวแพทย์องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้บอกว่าเบื้องหลังปฏิบัติการครั้งนี้เปิดเผยกับไทย พี บี เอส นะคะบอกว่าขณะที่เครื่องบินกำลังบินขึ้นหรือ Take off เจ็ด นาทีพลายศักดิ์สุรินทร์เริ่มหงุดหงิดใช้งวงใช้งาฟาดกระแทก เวลานั้นสัตวแพทย์และควานช้างก็เลยตัดสินใจใช้ยาซึมโดยคำนวณโดสยาปริมาณน้อยมากค่ะเตรียมยาแก้เอาไว้เป็นอย่างดีซึ่งหลังจากให้ยาไปเพียง สามสิบ นาทีพลายศักดิ์สุรินทร์ก็เริ่มสงบลงค่ะ
เหตุผลที่เราประชุมกันแล้วเราไม่อยากให้ เพราะว่าอะไรช้างเชือกนี้เนี่ย ขาหน้าเขามีปัญหา คือขาหน้าซ้ายเนี่ย พอเขางอไม่ได้เนี่ย การยืนหรือการรับน้ำหนักเนี่ยเขาจะมีปัญหา จะสังเกตว่าบางทีเนี่ยเขาจะยืนพิงเอาเอาขวาพิงผนังอะไรตลอด เราก็คุยว่าถ้าการวางยาแล้วเขาหลับลึกเกินไปเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่อง support น้ำหนักตัวเองเขาอาจจะทรุดย่อขาตัว ซึ่งตรงเนี้ยเราก็กลัวว่ามันอาจจะเกิดอันตรายกับช้างถ้าเวลาทรุดในกรง
และอีกหนึ่งเบื้องหลังสำคัญทีมสัตวแพทย์สองคนและควานช้างไทยหกคนต้องช่วยกันซับปัสสาวะดิฉันขอเรียกแบบควานช้างเลย
อ่า
ฉี่ช้างอะค่ะ
อ่า
ฉี่ของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยนะคะฉี่ครั้งละยี่สิบลิตรต้องคอยซับค่ะไม่ให้มีน้ำบนเครื่องเพราะว่าอาจจะเกิดไฟช็อตได้นะคะขณะที่การออกแบบกรงก็จะมีรางรองรับฉี่ช้างรองด้วยแผ่นยางใต้กรงแล้วก็มีฟองน้ำขนาดใหญ่เท่าฟูกมากกว่าห้าสิบชิ้นมีถุงดำคอยใส่ฉี่ใส่ขี้ช้างซึ่งตลอดการเดินทางพลายศักดิ์สุรินทร์ก็ฉี่มากกว่าหนึ่งร้อยลิตรค่ะ
อืม